ละครที่ดีต้องมีเพลงประกอบละครใส่เข้ามาด้วยครับ จะทำให้ละครเรื่องนั้นน่าดูมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีส่วนช่วยให้ทั้งเพลงและละครโด่งดังไปด้วยกัน จากอดีตจนถึงปัจจุบันเราจึงได้ยินบรรดาศิลปินหน้าเก่าหน้าใหม่มาร้องเพลงประกอบละครค่อนข้างเยอะ และส่วนใหญ่ที่เราจะได้เห็นค่ายเพลงที่ทำเพลงประกอบละครแล้วทำออกมาโดนใจผู้ฟัง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็มีแกรมมี่กับ RS ฝั่ง GMM Grammy เราจะคุ้นเคยกันก็คือค่าย Exact ครับ ก็ละครเรื่องไหนเป็นของค่าย Exact ก็ต้องมีค่าย GMM Grammy มา support ในเรื่องของการทำเพลงประกอบละคร ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นคู่บุญที่กินเวลามาอย่างยาวนานถึง 33 ปีเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นฝั่งของ RS เราจะคุ้นเคยกับค่าย Shadow หรือบางครั้งถ้าเป็นคนรุ่นแบบยุค 80 90 มาหน่อยก็คือเคยทำเพลงประกอบละครให้กับทางช่อง 7 ด้วยนะครับ ก็ละครค่ายไหนที่เป็นดาราวิดีโอดีด้าหรือกันตนาก็จะเรียกใช้บริการของทาง RS มาทำเพลงให้ ซึ่งหลังๆมาก็ GMM Grammy เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันก็เลยทำให้ช่วงเวลานั้นละครช่อง 7 เนี่ยมีสีสันในเรื่องของเพลงประกอบละครจากค่ายยักษ์ใหญ่ก็จะเป็นแกรมมี่เอย RS เอยแล้วก็บางครั้งก็มีของนิติทัศน์เข้ามาด้วยนะครับนั่นคือตัวอย่างครับ เพราะว่าตัวอย่างที่แท้จริงอย่างที่บอกไปช่อง 5แน่นอนมี Exact ใช่ไหมช่อง 7 ก็กันตนาดาราวิดีโอ แล้วก็จะมีค่ายเทปเพลงหลายๆค่าย แต่มีอยู่ช่องหนึ่งครับ เริ่มเอาเพลงมาใส่ในละคร แต่ไม่ใช่ว่าทำใหม่นะครับ ก็คือเอาเพลงเพลงนั้นเนี่ย มาใส่ในละคร แล้วเป็นละครที่ณตอนนั้นจังหวะนั้นก็คือละครเรื่องนี้ on air พร้อมกับอัลบั้มนั้นเนี่ยวางขายพอดิบพอดี รักไม่มีวันตายเพลงดังของพี่แหม่มพัชริดาจากอัลบั้มชุดที่ 2 หัวใจร้องเพลงได้ เป็นอัลบั้มที่เป็นเพลงใหม่เต็มๆไม่ใช่เพลงที่เอาเพลงเก่ามาร้องใหม่นะฮะซึ่งก็เป็นคำข้อหาของบรรดานักฟังแล้วก็บรรดาคนฟังนั่นแหละ คือไม่ว่านักฟังนักวิพากษ์วิจารณ์เขาบ่นกันมาว่าเนี่ยอัลบั้มชุดแรกเนี่ยเหมือนกับหากินของเก่าชุดนี้ RS เล็งเห็นว่าเอ้ยจะหากินของเก่าไม่ได้ก็เลยปรับภาพลักษณ์พี่แหม่มสมัยก็คือทำเพลงที่เป็นเพลงใหม่แบบเต็มๆทั้งอัลบั้มเพื่อที่จะขายให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เพราะว่าณตอนนั้น RS เนี่ยขึ้นชื่อว่าเวลาจะทำอัลบั้มกับศิลปินคนไหนก็แล้วแต่ก็ต้องดูหลายๆภาพรวมด้วยนะคะว่าคนคนนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับการร้องเพลงเอาเพลงเก่ามาทำใหม่หรือทำเพลงใหม่แบบกล้าได้กล้าเสียเสี่ยงไปเลยว่าเอ้ยจะทำออกมาดีไหมจะ work ไหมซึ่ง RS ก็ใช้ระบบนี้มาอย่างยาวนานและอัลบั้มหัวใจร้องเพลงได้ของพี่แหม่มพัชริดาก็มีหนึ่งเพลงที่โด่งดังมากเลยนะก็คือเพลงรักไม่มีวันตาย ซึ่งเพลงนี้ก็เข้าหูผู้จัดพี่ไก่วรายุฑมิลินทจิดาซึ่งเป็นผู้จัดชื่อดังของช่อง 3 ณตอนนั้นเนี่ยเอาเพลงเพลงนี้มาใส่ในละครเรื่องสายรักสายสวาทเป็นละครเรื่องแรกของคุณอุ้ยสุธิตาและคุณก๊อตจักรพันธ์ที่ข้ามช่องจากช่อง 5 มาเล่นกับทางช่อง 3 เป็นครั้งแรก ซึ่งถือว่าเป็นผลงาน ซิงเกิลแรกๆของทั้งคู่เลย จริงๆพี่ก๊อตเคยมีละครแล้วนะคะนั่นคือเรื่องเกมเกียรติยศก็คือช่วงต้นปี 37 กับค่ายกันตนานั่นเอง สายรักสายสวาทถึงแม้ว่าจะเป็นละครที่เรื่องของเรตติ้งอาจจะไม่สู้เท่าละครเบอร์ใหญ่ๆอย่างเพื่อเธอกับดาวพระศุกร์แต่การเอาเพลงรักไม่มีวันตายเนี่ยคือจุดขายสำคัญที่ทำให้ละครเรื่องนี้น่าดูมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงทุนทำเพลงประกอบละครใหม่ๆโดยด้วยตัวเองนะแต่ว่าการหยิบเพลงเพลงนี้มาใส่เข้ามาถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากและนับจากนั้นมาช่อง 3 ก็ปฏิวัติเริ่มมีการทำเพลงประกอบละครใส่เข้ามาอย่างเต็มรูปแบบแล้ว แรกเริ่มก็เอา RS เข้ามาทำหลังๆก็มีค่ายเล็กค่ายใหญ่เข้ามา ซึ่งภาพจำของช่อง 3 ณตอนนั้นก็คือ RS ครับเพราะอย่างที่เรารู้กันสัมพันธภาพที่ดีของ RS ก็คือช่อง 3 และช่วงนั้นก็มีค่าย Shadow RS ก็เข้ามาช่วยทำเพลงประกอบละครให้ก็ถือได้ว่าเป็นพันธมิตรที่น่ารักในช่วงเวลานั้น และถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าละครนั้นไม่ได้เงียบเหงาต่อไปการมีเพลงประกอบละครเนี่ยเขาจะช่วยให้ตัวละครอย่างที่ผมบอกไปว่าเอ้ยมันก็น่าดูขึ้นแต่ในขณะเดียวกันตัวเพลงก็ทำให้เพลงนั้นมีบทบาทสำคัญให้ละครนั้นส่งเสริมความสำเร็จตามขึ้นตามไปด้วยครับ